อ้าวสวัสดีครับสวัสดีครับผม มาชมน้องมังกรทองนะครับ กิน ลอดช่องครับ ไอ้ลอดช่องแตงไทยครับลอดช่องแตงไทย อันนี้น้ำมะพร้าวครับน้ำมะพร้าวครับนี่ครับ นี่ครับนี่น้ำมะพร้าวครับน้ำมะพร้าวครับนี่นี่ลอดช่องแตงไทยครับ มีมะม่วงครับมีมะม่วง มะม่วง มะม่วงอันนี้เป็นมะม่วงแก้วครับ เปรี้ยวอมหวานนะครับ โอ้โหกินครับไม่อั้นครับกินไม่อั้นครับ เป็นไงครับราชาครับ
เออ
เต็มปากครับเต็มปาก <laughs> เป็นไงครับอร่อยครับ อร่อยครับอร่อยครับราชาว่าอร่อยครับ อ่านะครับพ่อถ่ายมุมสูงให้ดูครับ กินข้าวเสร็จก็ตามด้วยของหวานครับ ลอดช่องแตงไทยครับลอดช่องแตงไทยมะม่วงครับ แล้วก็น้ำมะพร้าวครับ น้ำมะพร้าวซื้อมา ซื้อมาสิบกิโลครับ สิบกิโลก็ถ้าตีเป็นลูกก็ประมาณยี่สิบลูกฮะ ซื้อมายี่สิบลูกคือไม่เอาเนื้อครับเอาแต่น้ำอย่างเดียวครับ สั่งเป็นน้ำอย่างเดียวครับยี่สิบกิโลครับ ให้น้องมังกรกินครับ โอ้โหของจริงครับไอครับของจริงครับ
ผมรัก
น้องมังกรจะเริ่มแข่งนะครับแข่ง Free Fire นะครับหนึ่งหนึ่งวันพรุ่งนี้นะครับ ตรงกับวันที่ยี่สิบเอ็ดนะครับยี่สิบเอ็ดตุลานะครับผมวันพรุ่งนี้ครับ จะเริ่มแข่งนะครับ ใช่ไหมครับ
อืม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  อืม
เต็มปากแล้วนะครับเต็มปากครับ กินเต็มปากครับ โอ้โหครับ อร่อยครับจวดจวดจวดน้องกรว่าจวด แซบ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 
อืม
ของจริงครับของจริงนะครับ ตอนนี้โดนแฮ็กรหัสกี่รหัสครับเนี่ย
เวลารหัสอยู่
<laughs> ตอนนี้ครับ มีคนจะแฮ็กรหัสน้องมังกรด้วยนะครับทั้งรหัส Roblox ทั้ง Free Fire ครับ เพราะว่ามันมันมีแจ้งเตือนมาทางพ่อครับ แจ้งเตือนมาทางอีเมลของพ่อนะ Free Fire นะ มันว่ามีคนพยายามเข้าครับแต่ว่าเข้าไม่ได้ครับ เพราะพ่อใช้รหัสสามชั้นนะครับ ของพ่อเนี่ยใช้รหัสสามชั้นแล้วก็
รหัสรหัสอะไรบ้าง
แล้วก็มันมีเตือนด้วยนะ มันมีเตือนด้วยว่า คนที่แฮ็กเนี่ยมาจาก ใช้เมลตัวไหนใช้ ใช้ตัวไหนยังไงฮะ
อ้าวใครก็แฮกรหัสคือได้ครับคุณสวย
ที่ที่เราพ่อสามารถ ตามได้ครับ อ่านะครับน้องคนกินต่อครับโอ้โหของจริงครับดูครับ เต็มปากเต็มคำครับโอ้โห กินเลยครับกินเลยครับ นี่น้ำมะพร้าวก็มีนี่ นี่ อันนี้น้ำดื่มครับ น้ำมะพร้าวก็มีครับอ้าวกินน้ำมะพร้าวหน่อยอ้าว นี่ครับซื้อมาตั้งเยอะเลยเนี่ยพ่อซื้อมาโอ้โห
อิ่มแล้ว
จนเขาว่า ป้าคุณพ่อคือซื้อน้ำมะพร้าวอะไรเยอะแยะขนาดนี้ กินเป็นทลายครับ สมัยน้องมังกรท้องท้องน้องมังกรนี่กินเก้า เอ่อกินเก้าเดือนครับ หมดมะพร้าวน่าจะหมดสวนหนึ่งเนี่ย สั่งเขามาทั้งสวนเลยครับ กินทุกวันน้ำมะพร้าวครับ นะน้องมังกรเลยเอ่อหน้าเหมือนลูกมะพร้าว <laughs> ลูกมะพร้าวนี่คืออะไรนะ หน้าเหมือนลูกมะพร้าวคืออะไร <laughs> สูง <laughs> ใช่ไหมก่อน ก่อนมีอะไรคุย เอฟ ซี ไหม
มีแล้ว ไม่มี
ได้ข่าวว่าเล่น Free Fire ไม่ได้ข่าวว่าเล่น
พรุ่งนี้เจอกันครับ
Free Fire เก่งด้วยเหรอ ได้ข่าวว่าจัด rank แดงเอ้ย rank แดงไปเยอะ rank Grand ไปเยอะ <laughs> จัดแต่ rank แดงกับ rank Grand ไปเจอ rank อะไรนะ ไปเจอ rank อะไรนะแรงแรงแรงเริ่มต้นอะ rank อะไรนะ
น้องไม้
เออไปเจอ rank ไม้ เพ่จ้อย
เอาแพ้
<laughs> พ่อไง ไม่เคยเล่นแต่คนเก่งหลายไม่เคยเจออ่อนๆสักทีไง พอเจออ่อนปุ๊บยิงไม่เป็น <laughs> สงสารไม่อยากยิง <laughs>
ตอนนั้นหนูหนูชนะ
เออ สระแดงแดงใช่ไหมที่มาท้ามังกรอ่ะ
ไม่ชนะแรงไม้ไอ้ตัวไอ้สองคนอะ
อ๋อ
สองคนที่หนูชนะเจ็ดศูนย์
เอาที่มังกรเก็บคนเดียวอะ
เมื่อเมื่อเราไปตอน
ไม่ไม่ไอ้ล่าสุดมังกรเข้าไปยิงคนเดียวเลยใช่ไหมเจ็ดศูนย์อะ <laughs> พ่อบอกพ่อบอกเขาเลยว่าโอ้ยอย่าอย่าอย่าต่อเลยถ้าต่อมันสู้มังกรไม่ได้หรอกเขาว่าไม่เป็นไรพ่อหนูเก่งเขาว่าเออเอาถ้าเก่ง ถ้าเก่งก็เอา หนูเก่งแต่พ่อพอพี่กันบอกว่าพ่อฝากบอกน้องนะไม่ต้องอ่อนให้ผมเออไม่อ่อนเจ็ดศูนย์เลยทีนี้ <laughs> ไม่ให้อ่อนให้อ่ะเจ็ดศูนย์เลยอ่ะไม่ให้อ่อนให้อ่ะ ไปไหนไปไหน
ไปเล่นเกม Roblox
โอเคบอก เอฟ ซี ก่อนเอาโอเคครับ โอเคขอบคุณมากมายครับขอบคุณมากมายทุกคนนะครับที่เข้ามาชมขอบคุณมากมายครับผม อ่ะมีท่าอะไรเท่ๆไหม
ไม่ ไม่
<laughs>